สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน ราหูทับรักคุณเนี่ยแม่หมอเชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมักจะเจอแต่ความรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆกันเนาะมีแต่ปัญหาจังหวะดีหน่อยนะคะปัญหาบางคนมีปัญหาก็จริงแต่เงินเข้างานดีบางคนนะคะปัญหาอย่างเดียวไม่พอคนอื่นยังทำปัญหาให้คุณอีก แถมมีแต่เรื่องเสียเงินนะต้องมีแต่เรื่องเสียสู้จนเหนื่อยและแม่หมอ <laughs> พฤษภจะไม่ไหวและอะไรประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนธันวา มันจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ในเดือนธันวาเนี่ยดาวเสาร์นะคะ กำลังจะโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมาเป็นเกษตรนะมีความมั่นคงจากแต่ก่อนเนี่ยดาวเสาร์ภพสุภาของคุณเนี่ยภพแห่งความเจริญภพแห่งความ เป็นการศึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดันไปอยู่ในภพมรณะคุณทำอะไรมันก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยโล่งเดี๋ยวเหอะหลังจากวันที่5ตามปฏิทินโหราศาสตร์นะมันมีหลายปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนะ วันเสาร์ที่5ดาวเสาร์กลับไปเป็นเกษตร ทีนี้แหละ ชีวิตคุณล่ะ โอเค คิงไม้นะคะโอ้โหการเงิน ต้องพูดว่าการเงินทีเดียว จักรพรรดิ เอาละค่ะเรามาจะมาพูดถึงในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวการงานของคุณเนี่ยเรือนการงานคุณก็คือดาวราหูดาวราหูไปทับลัคคุณถามว่ากรรมะมันไม่ได้แปลว่าการงานเดียวหมายถึงการกระทำด้วยไปทับลัคนะคะ พฤษภเนี่ยจะต้องใช้ความพยายามในช่วงราหูทับลัคขนาดนี้นะคะยันปีหน้าเลยนะ เรื่องของงาน เนี่ย มันอาจจะมีเข้ามา แต่เงิน เครดิต มันจะมาแบบเนี้ยต้องปล่อยเงินปล่อยเครดิตซึ่งมันจะทำความล่าช้าให้เกิดขึ้นคนจ่ายเครดิตคุณจ่ายเงินคุณมีความล่าช้าเงินคุณมักจะไม่ใช่เงินสดมักจะได้เป็นเครดิตถามว่ามีลูกค้าไหมมีทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำงานทำได้ไหมทำได้ มีแต่งานมันหนักมันเหนื่อยมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ คุณมีความสามารถหรือไม่คุ้มกับสิ่งที่คุณทำแล้วงานแต่ละงานมักจะมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจ่ายเงินช้า หรือลูกน้องลูกจ้างทำผิดพลาดคุณต้องควักจ่ายงานที่ทำออกไปมีความผิดพลาดต้องควักเนื้อตัวเองลักษณะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อเราฟังแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งไปตกใจพฤษภใช้สติในการทำงานคอยดูความละเอียดรอบคอบคอยเช็คประวัติลูกค้าว่า แล้วหรือไม่ก็มีการทำสัญญากันให้แน่ใจในเรื่องของการชำระเงินในเรื่องของการปล่อยเครดิตนะคะแล้วก็คอยติดตามทวงถาม เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามหลายอย่างเหมือนกันนะชาวลัคนาราศีพฤษภณเวลานี้ ส่วนในเรื่องของความรักต้องพูดก่อนว่าความรักคุณเนี่ย ยังโอเคอยู่พฤษภเนี่ยดาวเดินมาสวยนะแต่อาจจะอยู่ในจังหวะที่ห่างๆเหินเหินมีเรื่อง ที่ต้องห่างเหินกันนะคะมีเรื่องที่อาจจะทำให้แต่ละคนเนี่ยคือ จะต้องไปทำในส่วนของแต่ละคนบางคนมีงานต้องรับผิดชอบตัวคุณก็วุ่นวายเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการหาเงินต่างคนต่างมีภาระความรับผิดชอบชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วมีความเข้าใจกันดีแต่ให้ระมัดระวังว่าคนรักของคุณแฟนของคุณเขาจะน้อยใจเพราะอะไรช่วงนี้คุณโฟกัสแต่เรื่องของการงานเพราะปัญหาคุณรอบตัวมันเยอะเหลือเกินใส่ใจคนที่คุณรักนะคะเอาอกเอาใจบ้างเพราะว่าพฤษภมักจะโชคดีอย่างนึงมักจะได้คนรักคู่ครองที่ดี นะรักคุณเข้าใจคุณแต่ด้วยความที่เขาเข้าใจคุณมากเกินไปบางครั้งคุณกลายเป็นคนที่แบบโฟกัสแต่เรื่องงานหรือโฟกัสแต่สิ่งที่คุณทำคุณคิดว่าคนรักของคุณเข้าใจและคุณก็ไม่ได้นอกใจไปไหนอะไรยังไงนะแต่มันไม่พอหรอกบางครั้งเราต้องเติมความหวานให้กับความรักมั่งชีวิตรักของคุณเนี่ยมันจะได้งดงามนะจะได้มีความสุขนะใจเขาใจเราใส่ใจกันบ้าง ส่วนในเรื่องของ สุขภาพนะคะพฤษภ สุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของความปวดหัวแล้วบางทีเนี่ย คิดมากปวดหัวมีเรื่องให้มาต้องคาดคิดต้องคือมันวุ่นวายมันหลายอย่างบางทีคิดจนปวดหัวไมเกรนขึ้นอันนี้ให้ระมัดระวังแล้วสิ่งที่แม่หมอจะเตือนนิดนึงชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะช่วงเนี้ย ช่วงเดือนธันวานะคะพยายาม พอดีมันมีดาวบางดวงที่มันส่งผลเสียต่อญาติพี่น้อง บุตรหลานหรือ คนในครอบครัวของคุณระวังเกิดความเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะดูแลคนภายในครอบครัวของคุณให้ดี ชาวพฤษภนะเสาร์จะย้ายแล้ว อะไรอะไรมันก็จะค่อยคลี่คลายแต่จำไว้นะคะความเจริญของคุณอะไรของคุณเนี่ยดาวเสาร์มันเป็นความ อดทนความล่าช้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤษภอยากจะให้งานดีเงินดีทุกอย่างต้องฝ่าฟันยิ่งราหูทับลักคุณต้องเปรียบดังนักรบนะคะนักรบนี่ต้องไปออกศึกตลอดเวลานะคะถึงจะได้มาเรามาดูสรุปกันก่อน ในช่วงเดือนธันวานะคะ ในช่วงเดือนธันวา อย่างที่บอกการเงินการงานทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งคนในครอบครัวให้พยายามดูแลกันให้ดีและตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันรักษาสุขภาพให้ดีนะคะช่วง ธันวาเนี่ยคุณอยากจะทำอะไรอยากจะจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ย อาจจะด้วยว่าเงินภาระหน้าที่คุณมันเยอะนะคะ เป็นแม่หมอปลายปีแม่หมอก็อยากจะแนะนำว่ายังไม่สมควรที่คุณจะขยับขยายอะไรจะลงทุนอะไรอยู่เฉยๆดีกว่านะคะเดี๋ยวรอให้ดาวมันสวยๆนะเดือนมกราเป็นต้นไปจังหวะดีๆในชีวิตคุณกำลังจะต้องเข้ามา รักษาสุขภาพคุณคนที่คุณรักและคนในครอบครัวให้ดีการเงินการงานอะไร take care ดูแลให้ดีอย่าให้รั่วอย่าให้ไหลนะคะสำหรับใครที่ลูกค้ายังไม่จ่ายเงินก็ ยังต้องแบบผัดผ่อนกันไปอีกอะพยายามทวงถามแล้วกันนะ พฤษภไม่ได้แย่นะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่คนเราเนี่ยมันจะต้องฝ่าฟันต่อสิ่งต่อปัญหาต่างๆมีทุกคนจังหวะมีทุกคน แต่ดาวเสาร์ย้ายแล้วดีกว่าอยู่ภพมรณะอย่างแน่นอนนะจังหวะ อะไรในชีวิตมันต้องดีแต่มันต้องรอสักปีหน้าก่อนเดี๋ยวคุณต้องกดติดตามแม่หมอนะแล้วคลิปหน้าแม่หมอจะมาทำให้ว่า ปีหน้าปี64ชาวพฤษภจะดียังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันคลิปนี้แม่หมอไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า